สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาทุกท่านไปเที่ยวถ้ำนาคาครับ อยู่ภูลังกา บึงโขงหลงครับ ใกล้บ้านผมนี่ล่ะ ไปแบบบ่มีไกด์นะครับ มื้อนี้ไกด์อาสาเพิ่นหมดครับ คนมันหลายแรง ก็เลยพากันขึ้นกันเองเนาะ สิเป็นจั่งใดนั้นฝากเพื่อนๆติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ขึ้นมาก็จะเห็นหินคล้ายรูปเต่าครับ เป็นแลนด์มาร์คแลนด์แรกละ เป็นสิ่งที่ขอพรครับ เรื่องเกี่ยวกับอายุ เพิ่นก็จะมีจุดให้พักเมื่อยตามจุดต่างๆนะครับ เป็นจุดเป็นจุดไป
ผ่านมาถึงจุด C แล้วครับ อีกประมาณกิโลกว่า เจ็บใต้
ถ้ามีแห้งก่อนบ่ได้บ่
มามา เราเดินทางมาถึงจุด F แล้วนะครับ น้ำตกวิมานทิพย์ อีกสามร้อยเมตรครับ เลี้ยวขวาไปเนาะ ถ้ำนาคาอีกหกร้อยเมตรครับ จุดชมวิวผาใจขาดอีก หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร แล้วก็หัวนาคาอีก หนึ่งพันห้าร้อย เมตรครับ ทางขึ้นอยู่ทางนี้เนาะ ทางซ้ายครับ
ยังยิ้มได้ค่ะ
ถึงจุด G แล้วครับ ยังสวย คนร่วมเดินทาง หายใจหอบๆ เหมือนคนเหี่ยวเฮ้ย ถนนหนทางถึงจะลำบาก ลงไปข้างล่างดูครับ พ่อจีวีนี่ ดูวิวข้างนอกครับ ผู้งามบ่ เป็นภูลังกาครับ ถ้ำนา ถ้ำนาคา อีกไกลอยู่ครับ
ไม่ปวดขาแต่ว่า แต่ว่าเมียเฉย อุ้ยตรงนี้สวย ใบไม้สีแดงสวยนะ
พลังด้วยกล้วยอบน้ำผึ้ง น้ำผึ้งช่วยเพิ่มพลัง
จุด J เป็นจุดที่กลับมาประจบกันนะครับ ขึ้นไปหาตัวงูแล้วก็มาที่หัวงูครับ ตัวจุด J นี่ เบิ่งวิวบรรยากาศข้างบนครับ เริ่มจะเย็นสำบาย วิวสวยแล้วนะครับ
หางบึงเนี่ยน่ะ
ตัวนี้จะเห็นหัวบึงนะครับ
หัวบึง
วิวจุดจุดนี้ สวยงามครับ ขึ้นมาแล้วรับลมเย็นสำบายดีครับ หายเมื่อยเลย ขึ้นมาฮอดจุดนี้แล้วเนาะ จากนั้นก็ต้องนั่งรอคิวอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ คนมันหลาย แล้วก็ต้องถ่ายรูปจักหน่อย
นั่งรอคิวครับ ลงภูเนาะ ลงหาตัวงูครับ
รอคิวเขาทำ
รอให้เจ้าหน้าที่เรียกตามคิวนะครับ เพราะว่ามันลงไปหลายมันจะแออัดนะครับ เพิ่นก็จะให้ทยอยลงไปเรื่อยเรื่อยครับ เข้าไปข้างในอากาศเย็นสำบายดีขนาดเลยครับ ถึงคนจะหลายแต่ว่าอากาศเย็นครับ เป็นแอร์ธรรมชาติ จะเป็นจุดต่างต่างเป็นรูปคล้ายตัวงูนะครับ จุดนี้ ซึ่งสวยงามมากนะครับ แต่ว่าเพิ่นห้ามให้สัมผัสนะครับ ห้ามเอามือสัมผัสเนาะ เบิ่งครับ เป็นรูปคดตัวงูครับ แล้วก็ถ่ายรูปกันคนละรูปสองรูปครับ เพราะว่าเพิ่นให้ใช้เวลาประมาณสามถึงห้านาทีเนาะจุดนี้ เราก็ถ่ายรูปตามจุดต่างต่างครับ แล้วก็มีจุดขอพร ขอโชคขอลาภ แล้วก็วนขึ้นมานะครับ ก็จะไปเบิ่งหัวงูต่อนะครับ อันนี้เป็นตัวลำของลำตัวครับ จุดนี้ อันนี้เป็นเมืองลับแลครับ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์สวยงามครับ จากนั้นเราขึ้นมาไปเบิ่งหัวงูหัวที่หนึ่งกับหัวที่สามนะครับ หัวที่สองมันไกลครับ จุดนี้เป็นเจดีย์ของปู่วังนะครับ วิวตัวนี้ก็งามขนาดเลยครับ เป็นเจดีย์ของหลวงปู่วังครับ น่าจะเป็นหม้องไว้อัฐิเพิ่นละมั้งครับผมว่า เป็นทางขึ้นนะครับ มีพระศิวลี แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น โอ้ วิวงามขนาดเลยครับ อากาศเย็นสำบาย ผมขึ้นประมาณช่วงเที่ยงเนาะ ขึ้นไปก็ประมาณ ประมาณบ่ายสอง บ่ายสองโมงครับ อากาศก็ยังร้อนอยู่แต่ว่าลมมันพัดแรงครับ เย็นสำบาย ก็เป็นถ่ายรูปนั่งพักผ่อนนั่งเซาเมื่อยกัน บางคนเพิ่นก็เป็นตะคริวเนาะ สิ่งที่ควรเตรียมไปนะครับ ยาหม่องครับ ยาหม่อง ยาดม นั่งพักเอาแรงให้หายเหนื่อยสักพักนะครับ จากนั้นเราก็จะไปผ่านถ้ำปู่วังครับ จากนี้บ่ไกลนะครับ ประมาณสามสี่ร้อยเมตร เพื่อไปเบิ่งหัวงูจุดที่หนึ่งแล้วก็จุดที่สามแล้วก็ลงนะครับ มันจะวนไปประจบอยู่ที่จุด เจ นะครับ บ่มีไกด์ก็บ่หลงหรอกครับ เพราะว่าเพิ่นเที่ยวทางเป็นทางไปแล้ว เบิ่งวิวหลังภูลังกาครับ ลมก็พัดเย็นสำบายเนาะ เข้าไปก็จะเป็นถ้ำปู่วังครับ จุดนี้เขาเจ้าจะนิยมมาขอโชคทางการเงินนะครับ จากพญานาคที่เพิ่นลอยออกมาจากถ้ำครับ เห็นเพิ่นนิยมพากันขอกันอยู่ ซึ่งผมบ่ได้ขอนะครับ อธิษฐานเอาอยู่ เพราะว่าคนมันหลายแรงนะครับ ก็เลยบ่ได้ขอนำเพิ่น แต่ว่าอธิษฐานในใจเอาอยู่ดอก <laughs> นี่ครับเป็นพญานาคที่เพิ่นขอกัน จากจุดนี้แล้วก็จะไปเบิ่งหัวงูนะครับ หัวงูหัวที่หนึ่งครับ จุดที่หนึ่ง ซึ่งมันก็จะมีเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปให้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ คนมันหลายต้องใช้ฟ้าวใช้เวลาครับ เพิ่นจะถ่ายรูปให้ คนละรูปสองรูปครับ ต้องยืนรอคิวพร้อมนะครับ คนหลายแรงแรง นี่ครับหัวงูครับข้างหลังเนาะนี่ นี่ครับพากันถ่ายได้ถ่ายรูปเจ้าหน้าที่เพิ่นถ่ายให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้แสงยังบ่งามเพิ่นว่ามันค่ำแล้ว ช่วงนั้นหน้าฝนก็จะมีน้ำตกไหลลงครับ จากนั้นก็เดินวนมาอีกครับ เดินเดินวนมาอีกก็จะเป็นจุดที่หัวงูจุดที่สามนะครับ บ่ไกลกันครับ จุดที่ผมเว้าก็จะไปประจบกัน อยู่ที่จุด J แล้วก็ เป็นทางลงนะครับ มันก็บ่มีไกด์แต่ว่าก็บ่หลงดอกครับ เพราะว่าไกด์อาสาเพิ่นหมดเนาะ คนมันหลายแรงครับ เรามาสายพร้อมละมาเที่ยงแล้ว นี่ครับหัวงูจุดที่สามครับ ส่วนหัวงูจุดที่สองนั้นไปบ่ถึงนะครับ มันไกลเพิ่นว่า มันค่ำแล้วเพิ่นย้านว่าบ่ทันเวลา ถ้ำนาคามันปิดประมาณสองโมงนะครับ สิบสี่นาฬิกา คือเพิ่นบ่ให้ขึ้นแล้ว เบิ่งภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับจุดที่ผมว่าจะไปจบกันเนาะ ช่วงนี้เป็นทางลงแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับ การเที่ยวถ้ำนาคาครั้งแรก แบบบ่มีไกด์นะครับ
มาแบบไม่มีไกด์ครับ กำลังจะลงครับ
อีพีหน้าผมจะพาพี่น้องไปหยังไปหาผึ้งหรือสิพาไปเที่ยวก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ